สวัสดีวันพ่อค่ะ คุณหนูนาเดีย ฮะ มีอะไรให้พ่อไหมวันนี้ มีอะไรให้พ่อไหมคะ หืม มีอะไรให้พ่อไหม มีอะไรให้พ่อไหมคะ มีแต่รอยยิ้มเหรอคะ มีแต่รอยยิ้มหวานๆให้ค่ะ มีแต่รอยยิ้มหวานๆให้ค่ะ อืม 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 คนละสีเลยพ่อ คนละสีเลยจ้า อืม เออ วันพ่อของหนู ปีแรกของหนูนะคะเนี่ย อืม
อืม
อยู่ในคอก อืม อืม เดียเดีย อืม มันจะอยู่ในคอก นอนเล่นกับพ่อ นอนเล่นกับพ่ออยู่ในคอกนี่ หืม หนูนอนยังเนี่ย ฮะ หนูนอนยัง นอนยังคะ นอนแป๊บเดียวเหรอคะ ฮะ หนูนอนแป๊บเดียวเหรอ หืม หืม เอ้ย เฮ้ยเอาบังพ่อ บังหน้าพ่อละ
บางนาพ่อ
อืม อืมหมันคิตตี้ของหนูเหรอ วายบังหน้าตัวเองละ <laughs> อย่า อาจารย์ อาจารย์ดา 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 อืม วันพ่อไปไหนอะเปล่า ฮะ อยู่บ้านนะคะ อยู่บ้านกับคุณพ่อดีกว่าไม่ไปไหนแล้วค่ะ คุณพ่อไม่ไปไหนค่ะ อยู่บ้านกับพ่อดีกว่า เนอะ อยู่บ้านกับพ่อดีกว่าเนอะ อืม จ้าจ้า
มาแปะแปะ
เอ้ยตบมือไปเป็ดก็เป็นเหรอ อ้าวตบมือไปเป็ดก็เป็นเหรอคะ อืม อืม จ้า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  อารมณ์ดีนะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปเดย์แคร์ จะเป็นยังไงมาลุ้นกันลุ้นกัน ไปเดย์แคร์จะเป็นยังไงนะมาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกันลุ้นกัน หนูไปเดย์แคร์อีกแล้วพรุ่งนี้อ่ะ อืม ตอนกลางคืนน่ะหนูนอนให้แม่หลับนะ ตื่นเช้ามาแม่จะได้ไม่ง่วงโอเคไหม โอเคไหม โอเคไหมคะ ตบมือแปะๆค่ะ ตบมือแปะๆค่ะ เอาตบมือแปะๆค่ะ ตบมือแปะๆค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ